มันนี้หมองจับจะจองสิใครอยู่ บ้านเด็ก บ้านเด็ก
เออเดินมาอีก
มา โอ้ยเนี่ย
ออกกำลังเนาะ
มา โอ้ย ลง บ้านเด็ก
อ่ามันสอดมันนั่งได้อยู่
โอ้ยก่อนถึง เป็นไงตังตังออกไป เป็นจังเอาขึ้นได้
อ่านออกบ่น่ะ
ใจมองขึ้น
ยังออกมาเบิ่งดู ออกมาว่าพี่ไหม พี่พี่พี่ ว่าได้ขึ้นหินคือเก่าละ
ลักงาปัดกินละบักงากระกิน โอ้ยขึ้นเมื่อไร
เอาพี่ก็ได้เอาพี่ถ่ายรูปก็ถ่ายอีกค่ะ เอานี่ละ
แต่
เดี๋ยว เอาลง ลงเดี๋ยวบ่ ลง
ลงสิ แล้วสิ
เบิ่งทางได้ดีละ
มันลงมันก็ลงง่ายอยู่ มันขึ้นนี่ละ
เอาขาก็ได้ดิ ไม่ยัง เอ้ยย้ายขึ้นยาก ย้ายไปยากว่ะ ย้ายต้องมาปองเก่าเลยได้ดิ
มาแม่บ้าน
มันไปใส่ไงแล้วมันก็ขนม ถ่ายไปแล้วมีหมองมันเสียบผู้เบิ่งบ่ล่ะ
บ่
ให้เบิ่งตะข่ายอยู่หั่น
<laughs>
<laughs> เอาไปล้างออกได้บ่ล่ะ
ได้บ่หู
นี่เบิ่งเขาในคอมเหรอ
มีสายบ่
นี่
เอ้ย คันเขาในคอมแสดงว่าเก็บภาพได้อยู่ แสดงว่าเก็บภาพได้อยู่
เขาในคอม
เอาข้อมูลเอาข้อมูลลงไว้ในคอมเลย
อ๋อ มันกูน้ำใสหน่อยมันสีรอน้ำพองจ้ะ
ฮะ
บ้านกูน้ำใสหน่อยก็จะบ่อยู่รอน้ำพองสิ
มีหลายสื่อ
มันหลายนี่กูน้ำใส ก็แล้วดอก
รู้จักบ่ล่ะหม้องนี้แม่นหม้องใด
จักแล้ว
เอ้าหม้องพามาเด้หม้องหยังซั่น
มองบ้านอีหยังกับบ้านเปียน้อย
เปียน้อยนี่ล่ะปราสาทเปือยน้อย
ปราสาท เขาพระวิหารบ้านหนึ่ง
เออคล้ายๆกันล่ะเขาพระวิหารก็คล้ายๆกับอันนี้ล่ะแต่ว่าใหญ่กว่านี้เป็นบักหลายเท่า
ไอ้
พระวิหาร
อืม
ปราสาทพระวิหาร
สาธุให้อยู่ดีมีแรงเด้อ จิเป็นบ้านใดก็ให้ช่วงให้เช้ามาพ่อมาเห็น อย่าไปว่าน อย่าไป
ย่างมึงกลัวหยัง
โอ้ยเนาะเจ้าเพิ่นเฮ็ดได้แต่หึงเนาะ ก่อนเห็นเพิ่นเนาะ ตะงึดตะงอเพิ่นจะมัน บุญหลายสายยาววาสนาเพิ่น
เพิ่นเอาหินมาแต่ไส
จังว่าอยู่นี่แหล้ว จังว่าอยู่นี่แหล้วมื้อนั้นแม่สูงสูงเฮ็ดจังไหนเพิ่นจังเอาขึ้นได้
ฮะ
เพิ่นจังไหนจังเอาขึ้นได้มื้อเนี่ยมองมุ้งมันมั่งออกขึ้น
อ่า
มื้อเนี่ย
อ่า
อ๋อ โอ้ย เพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้มันอยู่คนละหลังกัน
ห้องนั้นห้องนี้
อ๋อ หรือว่าเฮ็ดต่อกันเป็นห้อง เนาะสมัยเก่า
บนห้องน้อยๆก็มีเป็นห้องอิหยังห้องน้อย
อืม
เคิ้นว่าห้องอิหยังบ่
อืม
ปราสาทปราสาทรอง
อ๋อปราสาทผู้ใหญ่ปราสาทผู้น้อย
ปราสาทรองปราสาทน้อยเออ
อืม
อาคารน้อยอาคารนี้
อืม สมัยตะขอมติ
หอม
ก้อนหินนี้เพิ่นยกขึ้นจั่งใดเพิ่นจั่งยกได้
นั่นแหละเจ้าเพิ่นแบกมาแล้วใส่แล้วเพิ่นแบกเอาเพิ่นใส่รถอิหยังมา
สมัยตะกี้ก็มีรถอยู่ติ
ยังว่าอยู่
<laughs> ตังงิบตังงอเพิ่นแท้ติ
อ่า